ที่เราเคยทำค่ายพี่หย่างก็จะเป็นคนคิดเกมคิดกิจกรรมในค่ายอ่ะเยอะมากคนที่เข้าร่วมกิจกรรมอ่ะจะได้รับการตกผลึกใน session นั้นเสมอคือไม่ว่าจะโยนโจทย์อะไรให้พี่หย่างอ่ะต้องการให้คนปลดล็อกเรื่องอะไรพี่หย่างเอาโจทย์ไปทำเป็นเกมได้หมดเลยคือทำได้ยังไงคิดได้ยังไง
เกมมันเป็นแค่เครื่องมือสุดท้ายแล้วทุกคนมีคำตอบต่อเรื่องนั้นอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นตัวเกมอ่ะไม่ใช่ว่าเกมนี้มันจะได้แค่เรื่องนี้ สมมุติว่าเกมตีเทนนิสจะสอนให้มันไปลิงก์กับเรื่องความตั้งใจอะไรเงี้ยซึ่งมันจะไปแสดงอีกหลายๆเรื่องในชีวิตถูกปะเมื่อเรามีความตั้งใจในการแบบทำอะไรบางอย่าง คนที่เล่นเกมอ่ะมันมีหลายประเภทมากๆ แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าตัวผู้นำเกมอ่ะต้องการจะให้เขาตกผลึกเรื่องไหน แค่เกมตีเทนนิสถ้าเกิดผมโยนให้คุณเล่นอ่ะผมสามารถถอดทุกบทในชีวิตคุณได้หมดเลยนะว่าคุณมีรูปแบบในการเล่นเกมแบบไหน เมื่อคุณเจอปัญหาในเกมคุณแก้ปัญหาในเกมยังไง ปัญหาในเกมที่คุณแก้มันจะเป็นวิธีการแก้เดียวกับที่คุณแก้ในชีวิตจริงเว้ยแล้วความพยายามในการเล่นของคุณก็จะเทียบเท่ากับความพยายามในชีวิตจริงของคุณ ความสนใจความไม่สนใจของคุณทุกอย่างมันจะเทียบเท่ากับเกมที่คุณเล่นหมดทุกอย่างเลย หน้าที่ของผู้นำเกมคือตั้งคำถามที่ดี ชวนให้คนเล่นได้ตกผลึกอะไรบางอย่าง จากพฤติกรรมที่เขาได้แสดงออกไปในเนื้อเกมนั้น เพราะฉะนั้นตัวเกมไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่คนที่นำเกมต่างหากที่จะทำให้คนที่เล่นน่ะได้ค้นพบอะไรบางอย่าง ส่วนถ้าเกิดถามผมว่าแบบเอ้ยทำไมมีเกมเยอะจังเลยอะไรเงี้ยต้องเสพเยอะๆ ต้องเป็นคนเล่นเยอะๆ แล้วไอเนี้ยชอบอยู่แล้ว มันยิ่งเล่นมันจะยิ่งรู้ว่าตอนเล่นเกมแบบไหนมันจะเกิด emotional แบบไหน เกิดความทะเยอทะยานแบบไหน เกิดความเสียใจ เกิดความผิดหวังแบบไหนบ้าง และแน่นอนว่าทุกองค์ประกอบของอารมณ์เหล่านี้เมื่อคุณมาเล่นอ่ะคุณก็จะมีความรู้สึกแบบเดียวกับผม แล้วมันเลยมาอยู่ที่ช็อตต่อมา คุณรับมือกับพฤติกรรมเหล่านี้ที่มันเป็นมวลอารมณ์ที่มาปรากฏขึ้นแล้วอะอย่างไร แล้วถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กับชีวิตคุณมากๆ มันจะสะท้อนไปแบบลึกมากๆเลยว่าที่คุณยังทุกข์กับปัญหาเหล่านั้นอยู่ ที่คุณต้องการมีรายได้มากขึ้น แต่มันไม่มากสักทีอ่ะ จริงๆแค่เกมที่คุณได้เข้ามาเล่นอ่ะ ผมก็สะท้อนได้คุณได้แหละ เพราะจริงๆแล้วชีวิตเราตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างเกมหนึ่งเกมก็มากเพียงพอที่จะทำให้เรารู้จักคุณมากขึ้น แล้วคุณเองจะได้รู้จักตัวเองที่ลึกเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะตอบให้ชัดเจนคือ ตัวเกมมันเป็นแค่อุปกรณ์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมสามารถหยิบ เอ็กซ์ โอ มาเล่นกับคุณก็เป็นเกมที่ตกผลึกเรื่องใจได้ แล้วมันจะไปสะท้อนอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมเข้าใจพฤติกรรมของคุณ ถ้าเกิดจะไปเจาะเรื่องความสัมพันธ์ก็จะมีอีกมิติคำตอบหนึ่งเลย ถ้าเกิดเราเล่นแค่ เอ็กซ์ โอ กันนะนะ ถ้าเกิดไปเจาะเรื่องความสำเร็จหน้าที่ในการทำงาน หรือว่าความตั้งใจในการทำงาน มันก็จะมีรูปแบบของมันหมดเลย เพราะฉะนั้นเกมจะเป็นอะไรก็ได้ แต่อยู่ที่ว่าคนนำกิจกรรมอ่ะจะสามารถดึงศักยภาพของคนที่เล่นอ่ะออกมาได้ตรงความต้องการของเขาหรือเปล่า
แต่ว่าของวันนี้จะไม่ค่อยเป็นสายเกมสักเท่าไหร่แต่จะเป็นสาย emotional มากกว่าสายของการตกผลึกสะท้อนตัวเองหรือว่ากิจกรรมที่เน้นการ output จากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้อะไรเงี้ยเร็วๆนี้นะคะวันนี้ก็จะมีจัดแคมป์เกมค้นหาตัวเองปลดล็อกศักยภาพนำโดยวันนี้กับพี่หยางปรมาจารย์ของการเล่นเกมนี่นั่งเล่นเกมอยู่ <laughs> ไม่ใช่คอร์สจัดอบรมการพัฒนาตัวเองที่เราเคยแบบไปนั่งเรียนกัน เชื่อว่าหลายคนก็คงเคยไปนั่งเรียนกันแล้วแหละ แต่ว่าเราเอามาใช้ในชีวิตจริงจริง ๆ หรือเปล่า แคมป์แคมป์เนี้ยมันจะทำให้เราเห็นว่า skill นั้นน่ะมันถูกได้หยิบมาใช้จริงๆไหมหรือว่ามันมีในตัวอยู่แล้วหรือเปล่าสำหรับใครที่ต้องการลงแคมป์แคมป์นี้นะคะ พิมพ์
Devil แล้วคุณจะค้นพบ Devil ที่อยู่ในตัวคุณที่แท้จริงแล้วมันมีคุณค่าเทียบเท่ากับ Angel ในตัวคุณเลยขอแค่คุณได้เจอมันและคุณรับมือกับมันได้แล้วคุณจะค้นพบ Angel ในตัวคุณต่อไป